สวัสดีครับ ตรวจเช็คสภาพก่อนทำการไลฟ์สด แล้วก็เตรียมขายครับสำหรับอุปกรณ์เครื่องเสียงมือสองครับวันนี้ 23 พฤษภาคมยามเที่ยงสายๆบ่ายๆเย็นๆนะวันนี้นี่ครับนี่ 23 พฤษภาคมนะครับนี่กำลังเตรียมอุปกรณ์ไฟพา ต่างๆครับนี่เช็คระบบไฟ beam ครับนี่ อุปกรณ์ไฟ beam ชุดไฟ beam นี่ครับนี่ beam ก็มีเยอะครับนี่ เช็คหลอดสปอตไลท์หลอดเมนทอนนะครับนี่ครับสปอตไลท์หลอดเมนทอน หลอด LED อุปกรณ์ต่างๆนะครับนี่ก็ดอกลำโพงนี้ก็สวยครับลำโพง 800 วัตต์สภาพใหม่มากครับ นี่ลูกค้าเพิ่งซื้อแกะกล่องใส่ใหม่ๆนะครับ แล้วก็ตู้ AJ ตรวจเช็คสภาพกับตู้ AJ อุปกรณ์ต่างๆนะครับมิกเซอร์ อุปกรณ์ระบบไฟอุปกรณ์ต่างๆนี่มิกเซอร์เช็คสภาพก่อน ทำการ ขายครับทุกรายการนะครับ อุปกรณ์และอุปกรณ์ต่างๆนะครับ นี่ตู้ ลำโพงมอนิเตอร์ครับนี่ 12 นิ้ว นี่นะครับ แล้วก็ power amp นะครับเป็นแอมป์ทาร์ป9,200 รุ่นเบเกอร์นะครับ แล้วก็มีแอมป์ ต่างๆ ตู้เล็กตู้เครื่องดนตรีนะครับนี่ครับ ตู้ Marshall อุปกรณ์ DBX อุปกรณ์ต่างๆครับนี่ Equalizer คอร์สไดเวอร์แลกปลั๊กไฟอุปกรณ์ไมค์ แล้วก็มีหลากหลายรายการนะครับนี่ก็เป็นตู้อเมเจอร์ก็มีครับตู้อเมเจอร์ เดี๋ยวพาชม เช็คสภาพก่อนทำการขายทุกรายการเพื่อลูกค้าจะได้รับสินค้านะครับตู้เด็กคอน ก็มีผ้าม่านอยู่ตรงตู้เบสนะผ้าม่านนี่อยู่ข้างนอกนะผ้าม่าน เดี๋ยวเป็นตู้อเมเจอร์นะครับนี่ แล้วตู้ AJ ครับนี่ยังไม่ตรวจเช็คสภาพครับ AJ 15 นิ้ว เดี๋ยวต้องเช็คสภาพก่อน เดี๋ยวเอาตู้อเมเจอร์เดิมๆนะครับดอกเดิมๆเมเจอร์นะครับ อุปกรณ์ชุดเครื่องเสียงอุปกรณ์ต่างๆวันนี้ก็เตรียมส่งมอบลูกค้า ที่สั่งจองเข้ามานะครับ นี่ชุดเครื่องเสียงอุปกรณ์ต่างๆเป็นตะเลียดมากมายหลากหลายรายการนะครับ เดี๋ยวต้องเช็คสภาพก่อนทำการขายนะครับ เนี่ยต่อ800 วัตต์สภาพใหม่มากครับ18 นิ้ว ก็ LED นะครับนี่โอ้นี่ครับ แบบนี้จะจัดนะ มันจะแสงจัดแล้วตัวนี้ครับ หลอดใหญ่ ครับหลอดใหญ่ครับตัวนี้ เป็นรุ่นใหญ่ครับตัวนี้ครับ LED เนี่ย ก็เป็นเมนทอนตัวใหญ่ของฟิลิปนะครับของฟิลิปของ LUM แล้วก็มีหลากหลายรุ่นครับนี่ โร400 วัตต์ IP65 แล้วก็อีกหลายรุ่นครับไมคอนอย่างเงี้ยครับ นี่ครับแล้วก็โมเฟ่แล้วก็ไฟบีมครับ ตรวจเช็คสภาพทุกรายการก่อนทำการนำมาขายครับ อุปกรณ์บอร์ดไฟไฟพาแบบนี้ครับนี่ พา LED กล่อง rack อุปกรณ์ต่างๆเบตเตอร์เลตนี่ครับระบบส่งระบบสาย อุปกรณ์ตู้ครับ เดี๋ยวคุณลองเสียบเป็นหุ่น ลองเสียบนี่ครับ LED 3 ตา น่าจะเป็นคล้ายๆกับ ดูความสว่างครับ แสง ตัวนี้เน้นไกลไปไกลกับจัดเนาะ ชัดไหมนี่ ลองยกขึ้นนะ ฟัง หลบหลอดใจครับ โอ้โหแสงมันจะเป็นแบบกลมๆนะครับ ไม่กระจายเนาะ
ไม่กระจาย
จะไม่กระจายมันเฉพาะจำกัด เนี่ยจะเป็นกลมๆจำกัดเอาขึ้นเพดานเอาขึ้นเพดานเนี่ยจะเป็นแบบกลมๆแบบนี้ครับ เนี่ยเอาลองลงพื้นดู เนี่ยครับ เนี่ยแสงจัดมาครับมีหลอดตัวใหญ่ครับนี่ครับ โอ้โห กี่วัตต์ตัวนี้ แต่แสงไปไกลครับไปไกลมากตัวนี้ โอ้โหจัดมาครับนี่ สองนี้สว่างครับนี่ เสียงก็ แล้วสะอึกสะอึกอึกอักอึกอักยอมเลย เอาถอดครับถอดครับ นี่ครับเป็นตาเหมือน ตารถยนต์นะครับ แล้วก็เช็คสภาพทุกรายการก่อนทำการนำมาขายครับ นี่ครับข้างบนก็เป็นแอมทาร์ปครับ พาชมบรรยากาศ อีกหนึ่งวันนะครับตู้ sub bass อยู่ด้านนอกครับตู้ sub bass อยู่ด้านนอกนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับ 0856313001 0927566497 13 พฤษภาคม วัน23ครับวันนี้23 พฤษภาคมขออภัยครับ อุปกรณ์ rack อุปกรณ์มิกเซอร์อุปกรณ์ต่างๆนะครับ เตรียมส่งมอบลูกค้านะครับขอบคุณการที่สั่งจองเข้ามาด้วยนะครับสินค้าอุปกรณ์เบตเตอร์เลตมากมาย หลากหลายรายการตู้ลำโพงดอกลำโพง อุปกรณ์เสียงกลางหลอดฟืนหลอดไฟอย่างนี้นะครับนี่ ก็ทยอยเตรียมส่งมอบขอบคุณท่านที่สั่งจองเข้ามาด้วยนะครับ กำลังเช็คบอร์ดครับคิงคอง บอร์ดคิงคอง เป็น AG ครับนี่ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับพาชมคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ